สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอสโตเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเอสโตเนียซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พณท่านนางเคสติคายูไลประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเอสโตเนียกรุงทาลินในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเอสโตเนียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเอสโตเนีย ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์อันดีที่มีอยู่ระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะเป็นพื้นฐานที่มั่นคงเพื่อนำไปสู่ความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นในอนาคตพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงาน Thailand Japan Student Science Fair สองพันยี่สิบ แบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณห้องประชุมวังสระปทุมทรงเปิดงาน Thailand Japan Student Science Fair สองพันยี่สิบ แบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ ถ่ายทอดสดจากวังสระปทุมไปยังโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมงานทั้งในประเทศไทยและญี่ปุ่น กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเป็นเจ้าภาพจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยและญี่ปุ่น ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการและศิลปวัฒนธรรม ผ่านการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ และทำกิจกรรมภายใต้แนวคิด Seeding Innovation Through Fostering Thailand-Japan Youth Friendship การบ่มเพาะนวัตกรรมผ่านมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างเยาวชนไทยและญี่ปุ่น เพื่อสร้างบุคลากรที่มีศักยภาพสูงทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ และเพื่อเสริมสร้างสังคมที่ยั่งยืนพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การจัดงานครั้งนี้มีผู้บริหารครูและนักเรียนจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำทั้งในประเทศไทยและญี่ปุ่นจำนวน ห้าสิบสาม โรงเรียนมากกว่า สี่ร้อย คน ประกอบด้วยสถาบันโคเซน เจ็ด แห่ง โรงเรียน Super Science High School สิบเจ็ด แห่ง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย และโรงเรียนที่เน้นการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย ยี่สิบเก้า แห่ง กิจกรรมหลักคือการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โครงงาน และมีกิจกรรมทางวิชาการอาทิ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลผ่านระบบออนไลน์ ณ หาดราชมงคล หาดปากเมง เกาะริบง อ่าวขาม จังหวัดตรัง และกิจกรรมศิลปวัฒนธรรม เป็นการศึกษาดูงานเสมือนจริงผ่านระบบออนไลน์ มีโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นสถานที่หลักรับสัญญาณออนไลน์จากที่ต่างๆ ถ่ายทอดให้ผู้ที่เข้าร่วมงานทั้งประเทศไทยและญี่ปุ่นได้รับชม โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดงาน จากนั้นได้ทอดพระเนตรพิธีเปิดแบบออนไลน์ การแนะนำโรงเรียนที่เข้าร่วมเสนอผลงาน และทรงฟังการบรรยายพิเศษของศาสตราจารย์ทากะอากิคาจิตะ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เรื่องสมบัติของการแกว่งกวัดนิวตริโน การวิจัยค้นพบว่าอนุภาคนิวตริโนมีสมบัติที่สามารถเปลี่ยนชนิดของอนุภาคนิวตริโนชนิดหนึ่งเป็นอีกชนิดหนึ่งได้ ทำให้ทราบว่านิวตริโนมีมวลที่ส่งผลให้เกิดความรู้ใหม่ด้านฟิสิกส์ ทีมนักวิจัยและองค์กรที่เกี่ยวข้องจึงร่วมมือกันสร้างเครื่องตรวจวัดใหม่เรียกว่า Super Kamiokande หรือว่า Super K เชื่อว่านิวตริโนเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับอนุภาคมูลฐานและจุดกำเนิดของจักรวาล ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกได้แก่โครงงานสาขาฟิสิกส์เรื่องปรากฏการณ์ของการปรับปรุงลักษณะดาวเทียมกระป๋อง มุ่งเน้นที่การทดลองการบินของ Tokyo Tech High School of Science and Technology ประเทศญี่ปุ่น เป็นการศึกษาการลดระดับความสูงของดาวเทียม CanSat ทำให้เกิดปรากฏการณ์ ซี เอ็ม พี Convergence ซึ่งเป็นผลมาจากไจโรสโคปที่ติดมากับดาวเทียม โครงงานสาขาวิชาคณิตศาสตร์เรื่องแบบจำลองการเพิ่มอัตราการไหลด้วยสมการเฮลิคอยด์สำหรับการลำเลียงลิ่มเลือดในการรักษาทางการแพทย์ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรี จากการวิจัยพบว่าเกลียวเฮลิคอยด์ทรงพาราโบลอยด์สามารถเพิ่มอัตราการไหลของการลำเลียงลิ่มเลือดในทางการแพทย์ได้ดีกว่าทรงกรวยและทรงกระบอก การจัดงานครั้งนี้มีส่วนสำคัญช่วยให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและองค์ความรู้ด้านการศึกษา อีกทั้งช่วยให้นักเรียนได้สร้างเครือข่ายมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันศิลปินแห่งชาติซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยสิบ นุได้ทรงเป็นเอกอัครศิลปินผู้ทรงยิ่งใหญ่ในงานศิลปะหลายแขนงอาทิด้านประติมากรรมทรงส่งเสริมงานช่างฝีมือและแกะสลักจนเจริญก้าวหน้าด้านดนตรีทรงถนัดและโปรดปรานซอสามสายซึ่งซอคู่พระหัตถ์ที่สำคัญได้พระราชทานนามว่าซอสายฟ้าฟาดและเพลงพระราชนิพนธ์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักคือเพลงบุหลันลอยเลื่อน ในรัชสมัยของพระองค์งานวรรณกรรมได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีสมัยหนึ่งมีพระราชนิพนธ์บทกลอนมากมายทั้งละครในและละครนอกเช่นไกรทองสังทองมณีพิชัยรวมทั้งทรงนำมาแต่งใหม่เพื่อใช้ในการแสดงเช่นรามเกียรติ์อุณรุตและอิเหนา ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาวรรณกรรมจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกเนื่องในโอกาสฉลองวันพระราชสมภพครบ สองร้อย พรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ